สวัสดีค่ะ กลับมาพบอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ ราคาทองคำมาอยู่ที่ 1,759 US ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ระหว่างวันเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ ระหว่าง 1,757 ถึง 1,763 นะคะ ตลอดวันราคาทองคำสามารถยืนเหนือแนวต้านสำคัญที่ 1,750 ค่ะ และยังมีแรงซื้อกลับเมื่อราคาอ่อนตัวลงอยู่ที่ระดับ 1,756 นะคะ ทั้งนี้เนื่องมาจากได้รับแรงหนุนจากการที่ธนาคารกลางยุโรปปรับลดอัตราดอกเบี้ยค่ะ ซึ่งการปรับลดอัตราดอกเบี้ยดังกล่าวเนี่ยส่งผลทำให้นักลงทุนลดสัดส่วนการลงทุนในตลาดเงิน และหันมาถือครองทรัพย์สินที่น่าสนใจอย่างทองคำนะคะ ประกอบกับการที่กรีซยังไม่ชัดเจนเรื่องการยกเลิกการทำประชามติ และเฟดปรับลดการคาดการณ์การขยายตัวทางเศรษฐกิจของสหรัฐ ส่งผลทำให้นักลงทุนมีการทยอยซื้อทรัพย์สินปลอดภัยอย่างทองคำมากขึ้นนะคะสำหรับการประชุม G20 ในคืนวันนี้ค่ะ ทางสหภาพยุโรปหรือ G20 เนี่ยมีการพิจารณาที่จะอัดฉีดเม็ดเงินจำนวนหลายพันล้านค่ะเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ โดยตั้งกองทุน Special Drawing Rights หรือ SDR เข้าไปนะคะ เพื่อแจกจ่ายให้กับกลุ่มสมาชิกเพื่อที่จะใช้ในการแก้ไขวิกฤตทางการเงินของแต่ละประเทศค่ะ รวมไปถึงการประชุมดังกล่าวอาจจะมีการกดดันให้กรีซอาจจะมีการยกเลิกแผนการทำประชามติเกี่ยวกับมาตรการให้ความช่วยเหลือกรีซที่ผู้นำสหภาพยุโรปได้บรรลุข้อตกลงร่วมกันในช่วงก่อนหน้านี้นะคะสำหรับในเย็นวันนี้ค่ะมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนตุลาคมนะคะ จะประกาศออกมาค่ะ เราลองมาดูภาพทางเทคนิคกันบ้างนะคะ สัญญาณค่อนข้างดีค่ะ เนื่องมาจากว่าราคาสามารถยืนเหนือ 1,750 ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญไปได้ รวมไปถึง MACD นะคะ มีความแข็งแกร่งขึ้นค่ะ และถ้าเกิดเรามาลองดูกราฟรายวันนะคะ จะเห็นว่าราคาสามารถยืนเหนือเส้น moving average 34 วันไปได้ รวมไปถึงเส้น stochastic มีการตัดขึ้นค่ะ ก็เป็นทิศทางบวกที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เราก็แนะนำนะคะให้เปิดลองที่บริเวณแนวรับ 1,745 นะคะ โดยมีเป้าหมายทำกำไรที่บริเวณแนวต้านค่ะ 1,770 นะคะสำหรับการรายงานวิเคราะห์ตลาดทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ